ทักทายสบายดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนค่ะ มื้อนี้บ่มีหยังหลายค่ะพี่น้อง อยากเอิ้นพี่เอิ้นน้องเบิดสุผู้สุคนค่ะ มากินข้าวเที่ยงนำกันค่ะ มื้อนี้แม่มาลอนได้ทอดเนื้อหมูแดดเดียวค่ะพี่น้อง เฮ็ดเองเนาะ แซ่บๆ ค่ะ หอมๆ กับอันข้าวเหนียวกระติบบักใหญ่เลย กินผู้เดียวมื้อนี้ ลูกเต้าบ่อยู่นำค่ะ กับอันป่นปลาซาดีนเนาะค่ะเนาะ ใส่แมงดา ลวกผักหลายๆ พร้อมทั้งผักสดค่ะพี่น้อง อันนี้สิเอิ้นว่าผักกาดก็บ่แม่นเด้อค่ะ จักสิว่าผักหยัง แต่ว่ามันคล้ายๆ ผักกาดค่ะ ผักกาดน้อยเนาะ กับผักสลัด ซึ่งแม่มาลอนไปเอามาจากบ้านแม่ขุนเดชมื้อเช้านี้ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมื้อหน้ามื้อในสิพาไปเบิ่งสวนแม่ขุนเดช ตอนนี้ผักกำลังงามค่ะ ปลอดสารพิษเนาะ กับลวกผักค่ะพี่น้อง อันมื้อนี้แม่มาลอนก็อยากจะมาถามพี่ๆ น้องๆ FC เบิดสุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะ ที่ติดตามแม่มาลอนอยู่ ว่าอยากถามความคิดเห็นของพี่น้องว่า พี่น้องอยากเบิ่งแม่มาลอนเฮ็ดอีหยังหลายที่สุด หรือว่าที่เฮ็ดมาอยู่นี่มันโอเคอยู่ หมายถึงว่าชีวิตประจำวันกับลูกกับเต้า แล้วก็ไปเที่ยวแหน่ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แหน่ เฮ็ดแนวอยู่แนวกินแหน่ ไปจั่งซี้นะค่ะพี่น้อง หรือว่าพี่น้องอยากให้แม่มาลอนเองนี่โฟกัสเกี่ยวกับการเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอย่างเดียว บ่ต้องเอาการท่องเที่ยวหรือว่ากิจกรรมกับลูกเต้ามารวมใส่นำ หรือว่าจั่งใด หรือว่าหมู่เจ้าอยากอันให้ข้อยเว้าอย่างเดียวเกี่ยวกับเกร็ดความรู้ต่างๆ ไปจั่งซี้นะค่ะพี่น้อง ที่ข้อมูลที่มันเป็นประโยชน์กับพี่กับน้องที่เพิ่นอยู่เยอรมันนำ พี่น้องมีความคิดเห็นจั่งใดกะอันเขียนมาใต้คอมเมนต์ให้แม่มาลอนนำแหน่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ก็สิได้ฮู้แนวทางว่าแบบใดที่มันจะถูกใจหมู่เจ้าหลายที่สุดนั่นล่ะค่ะ เนาะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เซิญแซ่บนำกันค่ะพี่น้อง ได้ข้าวเหนียวเนาะค่ะเนาะ โอ้ย ปั้นกับทอด เบิ่งติละ ทอดเนื้อหมูแดดเดียว คักบ่หมู่เจ้า กินผู้เดียวซ้ำแหม มาเด้อ ผู้ใดอยู่ใกล้ๆ ก็ได้ แต่มันแซ่บหลาย แซ่บหลาย บ่ทันได้กินเด้ก็ว่าแซ่บละ <laughs> กินอันบ่ต้องใส่ซ้อนยากค่ะพี่น้อง ใส่ส้อม <laughs> เอ้ย บ่แม่น ใส่มือลุยโลด โอ๊ย จะแม่นเว้าแนวใดดอก ข้อยก็ได้ เว้าหลบหน้าหลบหลังอยู่ ค่ะ มายาวๆ บ่เว้าแล้ว กินอย่างเดียวบัดนี้ ข้าวสวยค่ะพี่น้อง ป่นปลาใส่แมงดาค่ะ แม่ขุนเดชเอาให้ ค่ะพี่น้อง กินของคาวแล้วก็ยังของหวานค่ะ เฮ็ดหลายๆ ก็กินได้ส่ำนี่แหละค่ะพี่น้อง แต่บ่จ่อยจักเทื่อ คิดอยากค่ะพี่น้อง คิดอยากน้ำผึ้งกับข้าวเหนียวจ้ำฮ้อนๆ คิดพ้อคราวแต่เป็นเด็กน้อยค่ะ ยามพ่อเพิ่นไปหาผึ้งหามิ้มเนาะ มากินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ ค่ะพี่น้อง คือจั่งแซ่บว่าซั่น มื้อนี้ก็คิดอยากค่ะ ได้น้ำผึ้งมาขวดน้อยๆ ดอก สิมาจ้ำกินกับข้าวเหนียวค่ะ โฮนิก โฮนิกเนาะ นี่ค่ะพี่น้อง น้ำผึ้งแท้เนาะ จ้ำกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ คิดฮอดพ่อกับแม่อยู่บ้านเด้ กินข้าวแล้วบ่มีของหวานอิหยังพิเศษ เพิ่นได้น้ำผึ้งมาจั่งซี้เนาะ เพิ่นก็สิเอาเก็บไว้กินหลังจากกินข้าวแล้วค่ะ นี่แหละค่ะพี่น้อง ปั้นข้าวเหนียวฮ้อนๆ ค่ะ มันกระตุ้ยตัวบัดนี้ <laughs> ตุ้ยคำสวยๆ คำใหญ่ๆ ค่ะพี่น้อง ตุ้ยค่ะ ตุ้ย แซ่บ <laughs> กินข้าวเหนียวกับน้ำผึ้งพี่น้องเอ้ย เป็นน้ำผึ้งน้ำดอกไม้ป่าค่ะ ตุ้ยข้าวเหนียวฮ้อนๆ <clears throat> ค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้แม่มาลอนก็ขอฝากพี่ตอนน้องไว้เพียงส่ำนี้ล่ะค่ะ ถ้าหมู่เจ้ามีความคิดเห็นจั่งใดกะอย่าลืมเขียนไว้ใต้คอมเมนต์เด้อค่ะเด้อ สุขสำบายดีเบิดสุผู้สุคนค่ะพี่น้อง ไว้พบพ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ